มาต่อกันที่บทวิเคราะห์ทางการเมืองนะครับซึ่งได้พูดถึงการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันที่สองกุมภาพันธ์นะครับโดยเขามองไว้ว่าการเลือกตั้งนั้นยิ่งใกล้เข้ามาเท่าไหร่นะครับความรุนแรงก็ดูเหมือนว่าจะยิ่งทวีมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่จะออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งของตัวเองนะครับหากถูกระรานจากบรรดาผู้ที่ไม่เคารพกฎหมายนั้น บุคคลเหล่านี้ครับก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ในการป้องกันตัวได้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หกสิบแปด ติดตามได้ในคอลัมน์อัปเดตครับ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์โลกวันนี้ เรื่องกฎหมายป้องกันสิทธิ์ สถานการณ์การเมืองสัปดาห์ชี้ชะตาประเทศไทยว่าจะเดินไปทางไหนมีความเคลื่อนไหวเข้มข้นผู้ชุมนุมกปปส.และแนวร่วมกับฝ่ายรัฐบาลแก้เกมกันช็อตต่อช็อตเพื่อกุมสภาพของฝ่ายตัวเองเอาไว้ ความเคลื่อนไหววันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมามีหลายจุดหลายเรื่องน่าสนใจ ที่สโมสรทหารบกนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนัดหารือกับห้าเสือกกต.เรื่องเลื่อนเลือกตั้งที่ศาลรัฐธรรมนูญชี้ช่องว่าเลื่อนได้ สองฝ่ายถือธงคนละผืนเข้าที่ประชุมนายกยิ่งลักษณ์พูดชัดว่าให้กกต.เสนอเลื่อนวันเลือกตั้งได้เฉพาะหน่วยเลือกตั้งที่มีปัญหา ขณะที่ตัวเอกของเรื่องอย่างนายสมชัยศรีสุทธิยากรกกต.ด้านการบริหารจัดการเลือกตั้งบอกว่าหากยังฝืนเลือกตั้งต่อไปต้องใช้เวลาถึงหกเดือนกว่าจะได้สสถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามกฎหมายกำหนดและเปิดประชุมสภาได้ นายสมชัยเสนอเลื่อนเลือกตั้งโดยให้กระบวนการที่ผ่านมาเป็นโมฆะทั้งหมดเริ่มนับหนึ่งกันใหม่ตั้งแต่ออกพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งใหม่เปิดรับสมัครใหม่พร้อมรับปากว่าจะจัดให้พรรคการเมืองมาลงสัตยาบันลงสมัครเลือกตั้งและพร้อมเป็นคนกลางไปคุยกับกปปส.ชัดเจนว่าธงของกกต.คือเลื่อนเลือกตั้งและตั้งโต๊ะรับสมัครใหม่เปิดประตูให้พรรคประชาธิปัตย์ที่บอยคอตได้ลงเลือกตั้งเพราะเดินเกมผิดจนเครดิตติดลบ หากจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพื่อรักษาสิทธิทางการเมืองคงกระดากใจเลยต้องล้มโต๊ะนับหนึ่งกันใหม่ ข้างฝ่ายพรรคเพื่อไทยยังไงก็ต้องยึดตามกฎหมายที่ให้เลือกตั้งภายใน สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันหลังยุบสภาเสนอให้ตำรวจตั้งประชาชนเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานดูแลหน่วยเลือกตั้ง ในขณะที่ผู้ชุมนุมกปปส.อย่างฮึกเหิมต่อไปเมื่อศาลอาญาไม่อนุมัติหมายจับ สิบหก แกนนำตามคำขอของ ดี เอส ไอ ให้เหตุผลหลักฐานที่เสนอไปไม่เพียงพอ สี่วันที่เหลือก่อนเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์จึงเป็นสี่วันอันตรายสี่วันที่จะชี้ชะตาบ้านเมืองว่าจะเป็นไปในทางใด อันหนึ่งมีข้อกฎหมายที่ประชาชนควรรู้ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หกสิบแปด ระบุว่าผู้ใดจำต้องกระทำการใดเพื่อป้องกันสิทธิ์ของตนหรือของผู้อื่นให้พ้นพยันตรายซึ่งเกิดจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมายและเป็นพยันตรายที่ใกล้จะถึงถ้าได้กระทำพอสมควรแก่เหตุการกระทำนั้นเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายผู้นั้นไม่มีความผิด ใครจะรักษาสิทธิ์ของตัวเองจากการปิดกั้นของกปปส.ก็เอากันพอสมควรแก่เหตุจะได้ไม่กลายเป็นคนผิดเสียเอง